ค่ะกลุ่มตัวแทนผู้เสียหายกว่า ยี่สิบ คนก็เข้าพบพนักงานสอบสวนกองปราบนะคะเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมนะคะในคดีที่เคยแจ้งความกล่าวหานายประสิทธิ์เจียวกกกับพวกฉ้อโกงที่กองบังคับการปราบปรามค่ะหลังจากที่นายประสิทธิ์เจียวกกนักธุรกิจชื่อดังพร้อมทนายความนำพยานเอกสารหลักฐานสำคัญเข้าพบพนักงานสอบสวนกองปราบปรามแล้วก็มีกลุ่มตัวแทนผู้เสียหายกว่า ยี่สิบ คนนำโดยนายอติชาติเลาหะพิบูลกุลเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนกองปราบปรามให้ปากคำเพิ่มเติมในคดีที่เคยแจ้งความกล่าวหานายประสิทธิ์เจียวกกกับพวกในคดีฉ้อโกงคดีฉ้อโกงนะคะนายอติชาติซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ยบอกว่าโดยส่วนตัวร่วมลงทุนกับนายประสิทธิ์มานานร่วมสองปีตัวเองมีมูลค่าความเสียหาย แปดสิบ ล้านบาทลงทุนทุกรูปแบบที่นายประสิทธิ์เสนอออกมาเนื่องจากมีความเชื่อถือเหตุใดจึงเชื่อถือก็เป็นเพราะว่านายประสิทธิ์เนี่ยเป็นบุคคลที่มีต้นทุนทางสังคมและตัวเองก็เคยมีโอกาสได้ลงพื้นที่ร่วมทำจิตอาสากับนายประสิทธิ์ด้วยโดยส่วนตัวมองว่าการทำธุรกิจของนายประสิทธิ์ไม่เข้าข่ายแชร์ลูกโซ่เพราะมีธุรกิจจริงได้ผลประกอบการและไม่ได้ปันผลจากการแนะนำต่อแต่อย่างใดภายหลังนายประสิทธิ์อ้างว่าบริษัทประสบปัญหาสภาพคล่องเพราะเศรษฐกิจไม่ดีซึ่งขัดแย้งกับความเป็นจริงที่บริษัทนายประสิทธิ์นั้นเติบโตนะคะส่วนผู้เสียหายอีกรายอ้างว่าเคยเป็นพนักงานในบริษัทของนายประสิทธิ์โดยสมัครเข้าทำงานช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาก่อนจะถูกชักชวนให้นำเงินลงทุนสหกรณ์อ้างจะให้เงินปันผล สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนทุก สามสิบเก้า วันเป็นสิทธิพิเศษเฉพาะพนักงานตนเองก็เลยเข้าร่วมด้วยแล้วก็ไปชักชวนครอบครัวไปชวนญาติมาร่วมลงทุนอีกรวมมูลค่ากว่า หนึ่งล้านสี่แสนบาทก็ได้เงินปันผลครบทุกรอบแต่ภายหลังขอเงินลงทุนคืนกลับถูกบ่ายเบี่ยงช่วงเมษายนที่ผ่านมาพนักงานติดต่อให้ไปเซ็นเอกสารประนอมหนี้โดยระบุจะแบ่งจ่ายนะคะจ่ายชำระให้เป็นระยะเวลาหนึ่งปีนะคะแต่ภายหลังกลับติดต่อไม่ได้แล้วทุกวันนี้ก็ลำบากมากค่ะเพราะว่าไม่มีเงินจะใช้จ่ายต้องจำนำของในบ้านแทบทั้งหมดล่าสุดเนี่ยนะคะมีผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าพันตำรวจเอกทัศภูมิจารุปรัชรองผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจได้เปิดเผยภายหลังนายประสิทธิ์เจียวกกประธานโครงการคืนคุณแผ่นดินได้เข้ามอบตัวในคดีฉ้อโกงประชาชนนะคะขั้นตอนการสอบปากคำนายประสิทธิ์อยู่ระหว่างการดำเนินการยังไม่สามารถยืนยันว่าจะส่งฟ้องศาลได้วันนี้หรือไม่ เนื่องจากว่าต้องรอความเห็นจากทางพลตำรวจตรีสุวัฒน์แสงนุ่มผู้บังคับการปราบปรามนะคะว่ายังมีประเด็นใดที่ยังต้องสืบสวนสอบสวนเชิงลึกหรือไม่เพราะการเข้าพบพนักงานสอบสวนตามหมายจับของนายประสิทธิ์ตำรวจมีอำนาจในการควบคุมตัว สี่สิบแปด ชั่วโมงอยู่แล้วส่วนการพิจารณาปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นพนักงานสอบสวนยืนยันคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากเป็นคดีที่มีผู้เสียหายจำนวนมากมูลค่าเสียหายจำนวนมากนะคะประกอบกับนายประสิทธิ์ถือเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญเกรงว่าจะยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานและอาจจะหลบหนีค่ะ
ซึ่งในส่วนของท่านพลตำรวจตรีสุวัฒน์แสงนุ่มเองเนี่ยนะครับผู้บังคับการกองปราบปรามก็พูดถึงเรื่องของวันนี้ที่นายประสิทธิ์เข้ามาหอบหลักฐานมาชี้แจงเนี่ยนะครับแล้วก็เข้าพบพนักงานสอบสวนโดยบอกว่าในการสอบสวนจะเน้นสอบสวนเกี่ยวกับพฤติการความผิดตามพยานหลักฐานที่พบเกี่ยวกับนายประสิทธิ์นะครับและท่านก็บอกว่าหลังจากที่สอบสวนเสร็จทางพนักงานจะมีการแจ้งข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนแก่นายประสิทธิ์เจียวกกซึ่งหากเสร็จสิ้นกระบวนการสอบสวนก็จะควบคุมตัวไปขออำนาจศาลฝากขังต่อไปทันทีโดยไม่อนุญาตให้ประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนเนื่องจากมีคดีความเสียหายเป็นวงกว้างและก็มีผู้เสียหายหลายรายครับ